สวัสดี ประเทศไทย TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คิดออกแล้วบอกด้วย หนุ่มอินเดียเล่นมุก สิ่งที่ผมเกลียดในเมืองไทย ทั้งๆที่ในใจรักมาก ประเทศไทยมีสิ่งต่างๆ มากมายที่ทำให้ทุกคนหลงรัก แต่ในขณะเดียวกัน ประเทศไทยก็ยังมีอีกหลายสิ่งที่ทำให้บางคนไม่ชอบหรือเกลียด และอย่างเช่นคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ มีหนุ่มอินเดียคนหนึ่งที่ชื่อว่าโลหิตซิงห์พ่อหนุ่มจากแดนโรตีคนนี้เข้ามาอาศัยและทำงานอยู่ที่กรุงเทพได้ปีกว่าๆแล้ว และดูเหมือนว่าเขาจะประทับใจกับการใช้ชีวิตในประเทศไทยของเรามาก จนทำให้เขาวางแผนเอาไว้ว่า เขาน่าจะอยู่ในประเทศของเราต่อไปอีกอย่างน้อย 2-3 ปี และจากการที่เขาบอกว่าเขารักเมืองไทยมาก เขาก็เลยทำคลิปเล่นมุกด้วยหัวข้อที่ว่า สิ่งที่ผมเกลียดในประเทศไทย ซึ่งในคลิปนั้นพ่อหนุ่มโรหิตซิงห์ได้ไปยืนอยู่ที่ริมแม่น้ำซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมกับพูดว่า สิ่งที่ผมเกลียดเกี่ยวกับประเทศไทย ข้อแรกเลยนะ จากนั้นเขาก็ทำท่าทางครุ่นคิด หันซ้ายหันขวา คิดแล้วคิดอีกก็ติดอยู่ที่ริมฝีปาก อึกอึกอักอักพูดออกมาไม่ได้สักทีว่า เขาเกลียดอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยบ้าง จนในที่สุดเขาก็พูดออกมาว่า ผมคิดว่าไม่มีนะ
Things I hate about Thailand. First, I
อันที่จริงแล้วคุณโลหิตซิงห์น่าจะรักประเทศไทยของเรามากๆอยู่นะ เพราะเขาทำคลิปเกี่ยวกับเมืองไทยในเชิงบวกทั้งนั้น และเขาก็ได้มาตอบคอมเมนต์ในคลิปของเขาไว้ด้วยว่า อย่าเข้าใจผมผิดนะ ผมรักประเทศไทย ถ้าผมต้องกลับบ้านไป ผมคงจะคิดถึงประเทศไทยทุกวินาทีแน่ๆ และหลังจากที่คุณโลหิตซิงห์ได้เผยแพร่คลิปนี้ไปแล้ว ก็มีคนไทยบางคนที่ไม่เข้าใจถึงสิ่งที่เขากำลังนำเสนอ หรืออ่านเพียงแค่หัวข้อเท่านั้น แล้วก็ไปต่อว่าเขาทันทีว่าจะมาเกลียดประเทศไทยทำไม ซึ่งจริงๆ แล้วเขาไม่ได้เกลียดเลยนะ แต่เขารักประเทศไทยมากๆ เขาแค่ทำเป็นคอนเทนต์เท่านั้นเอง และถ้าได้ดูจนจบก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่เลย คุณโลหิตซิงห์ได้เผยแพร่คลิปนี้เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา และจนถึงตอนที่ทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 100,000 วิว และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปของเขามาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ความหมายของเขาก็คือ เขารักประเทศไทยมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเกลียดที่เมืองไทยหาของกินได้ตลอด 24 ชั่วโมง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ข้อแรกเลยนะ สตรีทฟู้ดของไทยเปิดทำการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง และมันก็ทำให้ฉันอ้วน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมก็เจอปัญหาเดียวกันกับคุณเลยนะ ผมคิดว่าผมชอบเมืองไทยมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเข้าใจคุณนะ เพราะว่าผมก็เป็นเหมือนกัน เมืองไทยสุดยอดมาก คนไทยเป็นกันเองสุดๆ อาหารก็สดและอร่อยมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ข้อแรกสำหรับฉันนะ อยู่เมืองไทยฉันลดน้ำหนักไม่ได้เลย เพราะว่ามีอาหารอร่อยมากมาย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันคิดว่าเด็กผู้ชายบางคนในเมืองไทยเป็นคนที่น่ารำคาญมากๆสำหรับฉัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมชอบประเทศไทย แต่ผมเกลียดตอนที่ผมไปซื้อบุหรี่ พวกเขาซ่อนบุหรี่เอาไว้หมดเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่าผมจะซื้ออันไหนดี ความคิดเห็นต่อมานะคะ นึกออกแล้วโทรบอกได้นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเกลียดวีซ่า 60 วัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่ผมก็ยังนั่งรอคำตอบอยู่นะ ผมอยากรู้ว่าคุณเกลียดประเทศไทยตรงไหนบ้าง ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คือคอนเทนต์แห่งปีเลยนะ มันเยี่ยมมาก ฉันชอบคลิปนี้มาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เขาพยายามที่จะคิด แต่เขาคิดไม่ออก ความคิดเห็นต่อมานะคะ สรุปว่าไม่มีสิ่งที่จะเกลียด ความคิดเห็นต่อมานะคะสำหรับผมนะ ผมเกลียดการที่ไม่มีกฎและข้อบังคับในการขับขี่ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคนขับล้วนๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันเยอะมาก จนไม่รู้จะยกเอาอันไหนขึ้นมาพูดก่อนใช่ปะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ได้โปรดโทรหาฉันด้วยนะ ถ้าคุณคิดออกแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ นายอยู่เป็นนะเนี่ย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเกลียดเสียงรถมอเตอร์ไซค์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ บอกว่าชอบประเทศไทยดีกว่า คุณจะได้ไม่ต้องคิดนาน ความคิดเห็นต่อมานะคะ หลังจากที่คิดอยู่นานก็ยังนึกไม่ออกว่าเกลียดอะไรเกี่ยวกับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณไม่ได้เกลียดประเทศไทย เพราะคุณไม่รู้ว่าจะเกลียดประเทศไทยยังไงดี ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณอยู่ที่กรุงเทพ คุณไม่เกลียดรถติดบ้างหรอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ต่างชาติอาจจะนึกไม่ออก แต่คนไทยอย่างเราตอบแบบไม่ต้องเสียเวลาคิดเลยว่า นักการเมืองเกือบทุกคน และสำหรับความคิดเห็นนี้คุณโรหิตซิงห์ก็ได้มาตอบกลับเอาไว้ด้วยว่า เรื่องของนักการเมือง ทุกประเทศก็น่าจะเหมือนกันนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คอร์รัปชันคือปัญหาใหญ่ของประเทศไทย แน่นอนว่าประเทศไทยมีคนดีอยู่เต็มไปหมด แต่ประเทศไทยก็มีการคอร์รัปชันอยู่เต็มไปหมดด้วยเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมกำลังนั่งขำอยู่กับความคิดเห็นที่ไม่รู้ความหมายของคลิปนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มีเยอะแยะมาก ลองไปถามเด็กรุ่นใหม่ดูครับ ไม่งั้นเด็กรุ่นใหม่คงไม่อยากย้ายประเทศ ผมเป็นเด็กรุ่นเก่า ผมรักที่จะอยู่บนแผ่นดินไทยครับ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่หาข้อเสียไม่ได้เลย แต่ทุกๆที่ก็มีทั้งดีและไม่ดีค่ะ ก่อนจบคลิป แอดมีสาระมาฝากนะคะ วันนี้แอดเพิ่งจะรู้ว่าคำว่าเล่นมุก หรือมุกตลก ต้องสะกดด้วยกอไก่ โดยแอดอ้างอิงข้อมูลมาจากสำนักงานราชบัณฑิตยสภาค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ตั้งแต่แอดเริ่มอ่านออกเขียนได้ แอดใช้ขอไข่สะกดมาตลอด และแอดเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะใช้ขอไข่สะกดเหมือนกัน จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ